สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบนะคะ คลิปในวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิป random เป็น random ในหัวข้อ คนที่นิ่งเงียบไปนะคะ มีโอกาสจะได้กลับมาคบ หรือกลับมาคุยกันไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ หมอเจี๊ยบขออนุญาตเช็คคำใบ้เกี่ยวตัวคุณก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นใครนะคะ สัก สี่ห้า ใบนะคะ ถ้าตรงถ้าใช่ถ้าใกล้เคียงเนาะแสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคุณ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลยอาจจะต้องเลื่อนผ่าน Judgment อืม Judgment ขึ้นมานะคะ เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะต้องการที่จะเคลียร์กับใครบางคน ต้องการพูดต้องการคุย ต้องการที่จะเคลียร์นะคะ หรือไม่ก็เป็นการต้องการที่จะรื้อฟื้นนะคะ ในกรณีในกรณีที่ถ้าหากว่าตัดกันไปแล้วก็ต้องการที่จะรื้อฟื้น แต่ในกรณีที่ไม่ตัดก็หมายความว่าต้องการที่จะพูดคุยหรือต้องการที่จะเคลียร์บางสิ่งบางอย่างที่มันยังค้างคาใจคุณอยู่นะคะ ตรงนี้นะ แล้ว Judgment ตรงนี้ก็อาจจะแปลได้อีกความหมายนึงว่าช่วงนี้คุณไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างมาหรือเปล่า ไปได้ยินอะไรมาไหมนะคะ ตรงนี้ใบที่สอง Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะเนี่ยนะ เป็นคนที่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ก็แบบสวยและรวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่มีเงินเก็บ มีฐานะดี มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ปกติอาจจะเป็นคนที่ ก็ไม่เชิงว่าเลือกมากนะคะ เหมือนแบบว่าเป็นคนที่เปิดใจให้ใครยาก เป็นคนที่คบคนยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่จะรับใครเข้ามาเป็นคนในความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณแบบ คุณจะต้องดูให้แน่ใจว่าคนคนนี้เขาจะมั่นคงกับคุณ เขาจะดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้นะ คุณจะเป็นคนทำนองอย่างนั้นนะคะ ก็คืออยากเจอคนที่ใช่ คนที่ดีที่สุดสำหรับเรา แล้วก็ไม่รีบนะคะ ถ้าคบกับใครก็ไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบอยากดูกันไปสักระยะหนึ่งก่อน ดูนิสัยใจคอนะคะ ตรงนี้นะ ไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเงินมีทองด้วยนะ มีฐานะนะคะ ตัวคุณ อ่า Seven of Wands นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึก ถ้าพูดถึงด้านความรู้สึกอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกเหงาๆนะคะ ตรงนี้นะ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้านะคะ ช่วงนี้คุณถูกใครบล็อกไปหรือเปล่า ถูกใครปิดกั้นไปไหมนะคะ ติดต่อสื่อสารไม่ได้ พูดคุยไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ถ้าคุณไม่บล็อกเขา เขาก็บล็อกคุณ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นเขา เขาก็ปิดกั้นคุณนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะกำลังพยายามที่จะรักษาบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ นะคะ พยายามที่จะยืนหยัดในความรักความสัมพันธ์นั้นๆ หรือพยายามที่จะรักษาจุดยืนรักษาตำแหน่งของคุณเอาไว้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า หนึ่ง คุณอาจจะกำลังต่อสู้ในหน้าที่การงานที่อาจจะมีคู่แข่งเยอะนะ แต่คุณก็เป็นคนที่ได้เปรียบนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงาน Seven of Swords เจ็ดดาบ อืม ขยายเจ็ดดาบนิดนึงนะคะ ขยายเจ็ดดาบ Page of Cups เด็กถือถ้วย Five of Pentacles ห้าเหรียญ Six of Wands Six of Swords ค่ะ ขออภัยนะ หกดาบนะคะ ตรงนี้นะ คุณอาจจะคบกับคนทางไกล หรือคนที่มีระยะหาระยะทางระยะห่างระหว่างกันนะคะ ถ้าเขาไม่อายุน้อยกว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนที่อายุมากแต่มีความคิดที่เป็นเด็กนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีคนที่อายุน้อยเข้ามาจีบ แล้วก็เข้ามาชอบคุณนะคะ หรือถ้าคนคนนี้เป็นคนในความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่แล้ว นั่นแปลว่าคนคนนี้ อาจจะมีมากกว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะ เขาอาจจะหยิบยืมเงินคุณไป แล้วเขาก็ยังไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็หายเงียบไปจากชีวิตของคุณเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาอะเหมือนระหว่างเขากับคุณอะความรักความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนไม่มั่นคง นะคะ แต่คุณอาจจะรู้สึกดีกับคนคนนี้นะ อยากจะไปต่อกับคนคนนี้ เพียงแต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะบล็อกปิดกั้นคุณไปแล้วติดต่อไม่ได้ก็ได้ในอีกกรณีหนึ่ง นะคะ เหมือนช่วงนี้เขาหายเงียบไปจากชีวิตคุณเลย นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็พลังงานตรงนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะทุ่มเทให้กับคนคนนี้ มาก นะคะอ่า นะคะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะทีนี้นะคะ เรามาดูกันนะ ขอดูเพิ่มอีกนิดนึงนะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เป็นยังไง ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เป็นยังไง ใบแรก Justice เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ช่วงนี้อาจจะมีการรอคอย นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ มีการ ชั่งน้ำหนักความรู้สึก นะคะ มีการชั่งเหตุชั่งผล นะ มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเงียบๆนะคะ ตรงนี้ นะ Chain of Pentacles สิบเหรียญ กับคนคนนี้หนึ่ง อาจจะเคยพูดคุยเรื่องการสร้างครอบครัว สร้างอนาคตเอาไว้ด้วยกัน นะคะ หรืออาจจะเคยอยู่ด้วยกันก็ได้นะ ทั้งแต่งงานหรือยังไม่แต่งงานก็ได้ นะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ อาจจะมีเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของอายุ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือ อาจจะเป็นคุณที่อายุน้อยกว่าเขาก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะ หรือถ้าเขาอายุมากกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีความคิดที่เด็กกว่าคุณนะ คุณค่อนข้างมีความเป็นผู้นำมากกว่าเขา นะคะ สี่ดาบนะ ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้นิ่งเงียบนะคะ เหมือน เหมือนหยุดนิ่งอ่ะทุกคนนะคะ เหมือนมีการพัก เหมือนมีการเบรก เหมือนไม่ได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออารมณ์แบบว่าห่างกันสักพักอะไรอย่างเงี้ยนะ ในความรักความสัมพันธ์ช่วงเนี้ย นะคะ จะ High Priestess นะคะ ราชีพระจันทร์ ความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงของความรู้สึกที่แบบว่ากังวลสับสนนะคะ ไม่แน่ใจไม่มั่นคงเหมือนที่ผ่านมานะ หรือถ้าที่ผ่านมาไม่มั่นคงในตอนนี้ก็แบบ ก็เริ่มสับสนมากกว่าเดิมแล้ว นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณนะที่สับสน แล้วก็เริ่มเริ่มดึงเหตุและผลเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ในตอนนี้นะ King of Swords ราชาดาบนะคะ คุณต้องการความชัดเจนนะ คุณต้องการความชัดเจน ความ มั่นคง หรือต้องการคำอธิบายบางสิ่งบางอย่างจากเขานะคะ ต้องการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างจากเขา จากคนที่นิ่งเงียบหายไปจากคุณนะคะ หรือคนที่หายไปจากชีวิตคุณเงียบๆ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนทางไกล หรือมีระยะทางกับคุณในช่วงนี้ก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะจะ Empress นะคะ ใต้สำรับเป็น สองถ้วย อืม แล้วก็ สองถ้วยแล้วก็หกเหรียญนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ support ในความสัมพันธ์นี้ หลักๆน่าจะเป็นคุณ นะคะ คุณเหมือนคนที่คอย support คอยเป็น อาจจะคอย support ด้านจิตใจ ด้านเงินทอง ด้านความรู้สึก นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะ แต่คนในความรักความสัมพันธ์ของคุณในคนคนนี้ในตอนนี้เขาหายเงียบไป นะคะ เขานิ่งเงียบไปหรือเขาติดต่อไม่ได้ แล้วมันทำให้คุณกังวลใจ นะคะ คุณต้องการเคลียร์ ต้องการความชัดเจน นะคะ ถ้าเหมือนอารมณ์แบบว่า ถ้าจะไม่ไปต่อก็อยากจะให้มาพูดคุยกันให้ชัดเจนไปเลยนะคะ แต่ถ้าจะไปต่อก็ ให้มา ชัดเจนมากกว่านี้ นะคะ ในกรณีที่ยังไม่ตัดกันนะ ถ้าในกรณีที่ตัดกันแล้วนั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ยังติดค้างคุณอยู่ นะคะ คุณก็เลยต้องการที่จะเคลียร์กับคนคนนี้ ต้องการที่จะพูดคุยกับคนคนนี้ในตอนนี้นะคะ ตรงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ ความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนที่นิ่งเงียบไปเนี่ย คนคนนี้มีโอกาสจะได้กลับมาคบหรือกลับมาคุย กันไหม นะคะ กับคนคนนี้นะ คนที่นิ่งเงียบไป คุณกับเขามีโอกาสจะได้กลับมาคบ หรือกลับมาคุยกันไหม ใบแรกค่ะ The Lover ใบที่สอง Ace of Cups หนึ่งถ้วย มีโอกาสที่จะได้กลับมา พูดคุยกัน นะคะ มีโอกาสที่จะได้จะได้กลับมาติดต่อกันอีกนะคะ อาจจะด้วยความคิดถึง นะคะ หรือยังลืมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะ เลยทำให้คุณกับเขาได้กลับมาพูดกลับมาคุยกันนะคะ Wheel of Fortune นะ คือจะมีโอกาสหวนกลับมาเจอกันอีกรอบ นะคะ อาจจะเป็นการพูดคุย การติดต่อสื่อสารกันอีกรอบหนึ่ง นะคะ King of Pentacles อัศวินเหรียญ Page of Cups เด็กถ้วย The Moon นะคะ แต่ Four of Wands สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น Strength ลัคนาราศีสิงห์ คุณกับคนคนนี้มีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ อาจจะกลับมาคบกลับมาคุยกันนะ ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ นะคะ คนคนนี้หลังจากที่กลับมา คนคนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หนึ่ง ถ้าเขาติดค้างเรื่อง หนี้สินเงินทองอะไรจากคุณอยู่ คนคนนี้เขาก็จะ นำกลับมาคืนให้คุณ หรือนำกลับมามอบให้คุณ นะคะ นำมาชดใช้ให้คุณ แล้ว ในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีโอกาสได้คบกันอีกรอบนะคะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีคุณ แล้วก็จะอยู่ที่คุณนะคะ ว่าจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณไหม นะคะ โดยรวมนะคุณกับเขามีโอกาสกลับมาคบกัน กลับมาพูดคุยกัน นะคะ อะไรที่เขาติดค้างคุณอยู่เขาก็จะนำมามอบให้ นำมาคืนให้ นะคะ แล้วเขาอาจจะกลับมาง้อมาขอคืนดีคุณเองด้วย นะคะ ตรงนี้ เขาจะกลับมาไหม The World มีโอกาสวนเวียนกลับมานะคะ เขาจะกลับมา นะคะ เขาจะกลับมานะ หลังจากที่ หลีกหนีไปจากคุณ หายหน้าหายตาไปจากคุณนะคะ หลบหน้าคุณไป คนคนนี้เขาจะกลับมานะคะ ตรงนี้นะ หลังจาก นะ หลังจาก หายเงียบไปจากชีวิตคุณ หายไปจากชีวิตคุณ คนคนนี้เขาจะติดต่อคุณมานะคะ เขาจะมาเคลียร์คุณหรือมาให้ความชัดเจนในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะได้ ถ้าอยากจะแนะนำให้คุณรอ นะคะ อยากจะแนะนำให้คุณใจเย็นแล้วก็ รอการ กลับมาของเขานะคะ รอให้เขาเป็นฝ่ายกลับมาง้อมาขอคืนดีนะ คนคนนี้เหมือน เขาอาจจะไปจากคุณไม่ได้ นะคะ ตรงนี้นะ เขาไปจากคุณไม่ได้นะ แล้วเขาก็ เหมือนกับว่าเขายังมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องกลับมาเคลียร์กับคุณนะคะ หรือเขาต้องการความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ หรือระหว่างคุณกับเขายังมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเคลียร์กัน คนคนนี้เขาเลยจะกลับมา และอาจจะด้วยความรู้สึกนะคะ ตรงนี้นะ เขายังมีความ รู้สึกให้คุณนะคะ หรือเขาอาจจะคิดถึงคุณ นะ นอกจากเรื่องที่เคลียร์ เรื่องยัง เรื่องที่ยังค้างคากัน แล้วต้องกลับมาเคลียร์กันแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เขาเลยจะกลับมาหาคุณนะ อาจจะเป็นฝ่ายมาง้อมาขอคืนดีคุณเองเลย นะคะ ตรงนี้นะที่แม่หมอเห็นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจให้คุณได้ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ